สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Social Trend ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร พักสุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากที่แอฟทักษอรออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความรักล่าสุด ก็ทำเอาใจฟูมากๆ นนกุลดูแล take care แอฟทักษอรเป็นอย่างดี และไม่ใช่ดูแลแค่แอฟทักษอรคนเดียวเท่านั้น แต่ยังดูแลคนรอบข้างแอฟด้วย ส่วนที่ไปอเมริกาไปสองอาทิตย์ ถือว่าห่างกันนานกว่าทุกครั้ง แต่น้องปีใหม่ก็คอยส่งแชทส่งไลน์รายงานนนกุลตลอด และล่าสุดแอฟทักษอรก็ได้มาออกรายการแฉ ก็ได้มาเปิดใจถึงเรื่องราวความรัก และเรื่องราวครอบครัว และมีบางช่วงพิธีกรถามว่า น้องปีใหม่มีอะไรเหมือนแอฟบ้าง แอฟทักษอรบอกว่าจริงๆเขาเหมือนจะกล้าแสดงออก แต่จริงๆเขาเป็นคนอ่อนไหว จิตใจก็ละเอียดอ่อน เผลอๆ บางมุมเขาขี้น้อยใจกว่าแอฟอีก คิดมาก คิดเยอะ ขี้งอน และมดดำก็ถามว่า วันนี้เขาดูเป็นคนที่ happy แต่แม่มีแฟนใหม่ เขาก็ดู happy มากนะ แล้วเขาเป็นคนหลุดปาก ช่วงแรกๆที่มีข่าว ก็รู้มาจากปากเขาด้วยนะ เขา happy ที่แม่มีความสุข แม่มีรักครั้งใหม่ แอฟทักษอรบอกว่า คือช่วงแรกๆ เขาไม่รับรู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร รู้แค่ว่าสนิทกัน แต่มันก็พัฒนามาพร้อมๆกัน ใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างนี้ และอาตุ้ยตุยก็เสริมอีกว่า แม่มีเพื่อนที่ดี มีคนที่ดีต่อเขาเยอะ ลูกก็มีความสุข ตอนแรกเขาก็อาจจะรู้แค่ว่า อบอุ่นใจ สบายใจ เขาไม่รู้หรอกว่าการเป็นแฟนคืออะไร และมดดำก็ถามต่ออีกว่า มีข่าวว่าแอฟอาจจะแต่งงาน อาจจะมีลูก เต็มไปหมด แอฟอาจจะตัดสินใจแต่งงานกับนนกุล แอฟอาจจะตัดสินใจจะมีลูกอีกคน จะมีน้องให้น้องปีใหม่อีกคน เจอแต่ข่าวอย่างนี้ รู้สึกยังไงบ้าง แอฟทักษอรบอกว่า รู้สึกปกติทุกอย่าง มันก็เป็นไปตาม step เป็นประเด็นไปเรื่อยๆ เหมือนตอนนี้สนิทกันจริงไหม เป็นอะไรกันต่อไป มันก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆ ถามว่าไม่ได้รู้สึกกดดันใช่ไหม ที่สังคมเขาพยายามจะถาม แอฟทักษอรบอกว่าไม่กดดัน เราเหนือความคาดหมายมาตลอดอยู่แล้ว บางอย่างมันแล้วแต่โอกาสและเวลาที่เหมาะสม เรียกได้ว่าก็เป็นบางช่วงของรายการเท่านั้นนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ สามารถรับชมย้อนหลังเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube รายการแฉนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Social Trend ของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ